สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่อง สมาคม ชาแนล ช่องนี้ นำเหรียญที่ มีราคาเกินหน้าเหรียญ นำเหรียญที่มีความนิยม ในกลุ่มของพ่อค้า ซื้อมาขายไป มาให้ข้อมูล FC ท่านผู้ชมนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สมาคม ชาแนล มาโดยตลอด ก็มาชมกันนะครับ คลิปนี้ เป็นเหรียญชนิด10 บาท ที่ พ่อค้าซื้อมาขายไป ให้ราคา ไม่เป็นกลาง ราคาไม่เป็นกลางก็คือราคา มันมีอยู่3ราคา มันเลยไม่เป็นกลางไม่มาตรฐาน นะครับ ก็มาดูกันนะครับ เป็นเหรียญปีพ.ศ.อะไร เหรียญที่1จะเป็นปีพ.ศ. 2534 เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก จำนวนการผลิต ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่ต้องพูดถึงตัวเลข บอกได้ว่า ไม่ถึง2 ล้าน แต่ ก็มีความนิยมในการซื้อขาย ราคาเกินหน้าเหรียญ แต่ ราคาเกินหน้าเหรียญที่ว่าพ่อค้าคนกลาง ได้ รับซื้อ ตั้ง3ราคา ก็คือ 20 บาท 25 บาท 30 บาท ผ่านการใช้ ก็คือเหรียญในคลิปนี้แหละ ประมาณนี้แหละ ผ่านการใช้ ทีนี้ เจ้าของเหรียญที่มี ปีพ.ศ. 2534 ผ่านการใช้ ก็ หวังว่าจะได้ราคา 30 บาท แต่ ส่งไปประเมินราคา ช่อง พ่อค้าซื้อมาขายไป ประเมินราคาให้ ต่ำสุดก็คือ 20 บาท ก็เลยไม่เป็นกลาง นะครับ ดังนั้น ทางช่องสมาคม ชาแนล ก็ขออนุญาต ช่องซื้อมาขายไป ทุกช่อง ขออนุญาตให้ปรับราคาให้เป็นกลาง 20 บาท ก็ให้ 20 บาทไปเลย ใครไม่ขายก็ไม่เป็นไร 25 บาทก็ให้ว่า 25 บาทไปเลย 30 บาทก็ ให้ว่า 30 บาทไปเลยพูดราคาเดียว ไม่ต้องพูด3ราคาผ่านการใช้ นะครับ ในคลิปประกาศรับซื้อก็บอกแล้วชัดเจนแล้วว่า เละๆไม่รับซื้อ นะครับ ดังนั้น เหรียญผ่านการใช้ประมาณนี้ก็น่าจะ มีราคาเดียว นะครับไม่น่าจะมี3ราคา แบบนั้นถ้ามี3ราคาแบบนั้น มันก็เอาเปรียบ คนขาย ไม่เป็นกลางเหรียญนี้ก็เหมือนกันปีพ.ศ. 2542 เหมือนกันเงื่อนไขอันเหมือนอันเดียวกัน3ราคาเหมือนกัน จำนวนการผลิตก็ห่างกันนิดๆผ่านการใช้เหมือนกัน นะครับ ก็มาเหรียญสุดท้ายเหรียญที่3ปีพ.ศ. 2553 เหรียญนี้ก็เหมือนกัน20 25 30จำนวนการผลิตก็ ไม่ห่างกันมาก ไม่ถึง2 ล้าน ทั้ง3เหรียญนี้ แต่ ราคา ไม่เป็นกลาง ดังนั้น ช่องสมาคมชาแนล ก็ขอ แจ้งเจ้าของเหรียญ ใครมีเหรียญปีพ.ศ. 2534 42 แล้วก็ 53 3 ปี 3 พ.ศ. นี้ ถ้าจะขาย ก็คิดดูให้ดีก่อน นะครับ คิดดูให้ดีก่อน ถ้า ช่องไหนเขาประกาศรับซื้อ3ราคา ก็เก็บไว้ก่อน นะครับ ราคา20 บาท 25 บาท 30 บาท ผ่านการใช้ถ้า ท่านส่งไปขาย ถ้าท่านส่งไปประเมินราคา ผมรับรองเลยว่าเขาต้องประเมินราคาต่ำสุดให้กับท่านแน่นอน ก็คือเหรียญละ20 บาท จะขายไม่ขายเขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เขาก็ไม่ซีเรียส แต่การที่เป็นพ่อค้าคนกลางอ่ะ ก็อยากให้ทำในส่วนของราคาการซื้อขายให้เป็นราคากลางนะครับ อย่าเอาเปรียบคนขายจนเกินไปนะครับ อย่างเช่นประกาศ3ราคานี่ แล้วก็รับซื้อราคาต่ำสุดนี่ เอาไปขายได้ประมาณ 50-60 แบบนี้นะครับ ก็เอาเปรียบเกินไป ดังนั้นก็ช่องของเราไม่ได้รับซื้อไม่ได้ขายนะครับ เหรียญ3เหรียญนี้3ปีพศนี้ก็เก็บมาหลายปีพอสมควร เก็บทำไมล่ะครับ เก็บไว้เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่มีกระแสการซื้อขาย มีเหรียญที่มีความนิยม เก็บไว้รอราคานะครับ เก็บมา 4-5 ปีแล้วนะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นต้องขาย ทำคลิปไลฟ์สดให้ FC คนชอบเหรียญนะครับ ได้ดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ